โอ้โหตะลิดวันนี้มันนี่มีท่าเต้นใหม่นอนมากันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม แถมชุดเซเลอร์มูนของเธอก็น่ารักมากๆค่ะ เรียกว่าพร้อมลงทัณฑ์บลิ้งค์นะ ให้แดดิ้นกรี๊ดกันไม่หยุดกับคอนเสิร์ต Born Pink ในวันนี้กันเลยทีเดียว ส่วนชุดของพี่จีซูก็สวยหวานนะคะ ของเจนนี่เนี่ยก็สวยแซ่บโรเซ่สวยน่ารักนะคะ แต่ละคนก็คือจัดชุดใหม่นะ ใส่มาแบบว่าอย่างจัดเต็มค่ะ มาให้กับบลิ้งค์เนี่ยได้ดูกันแบบว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวเนาะ ส่วนคุณแม่จิตทิพย์นะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวค่ะ วันนี้เป็นแบบออฟไลน์นะ เหลือก็พรุ่งนี้ค่ะ เป็นวันสุดท้ายเท่านั้นที่เราจะได้ดูแบบออนไลน์ไปพร้อมๆกันแบบทั่วโลกนะคะ ก็เป็นการปิดท้ายทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกค่ะ หลังจากที่พวกเธอก็ไปเยือนมากว่า 34 เมืองทั่วโลกนะคะ รวมผู้คนค่ะที่เข้ามาชมคอนเสิร์ต Blackpink เนี่ยกว่า 1.75 ล้านคนนะในเวลา 11 เดือนกันเลยทีเดียวค่ะ แอดก็เอาอัปเดตนะชุดสวยๆค่ะจากงานคอนเสิร์ต Born Pink Day 1ที่โซลมาฝากแล้วกันค่ะ แต่ละคนก็แบบว่าจัดชุดเต็มนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้บลิงได้ดูกันอย่างตื่นตาตื่นใจชื่นใจกันไปเลยอะเนาะก็ก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า